สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเก็บดอกสิงโตเลาะบ้านเนาะจ้ะเนาะ ดอกสิงโต อันยายเตี้ยสิเอาไปตากแดดเอาไว้ถ้าอัน ตากไว้ให้มันอันนี่แม่จ้ะ ให้เฮ็ดเป็นอันชาแหม ถ้ากินหนา อัน หนาว มันเป็นชาเป็นยาอย่างดีเด้อจ้ะนี่ เป็นยาอย่างดีเลย เพิ่นยังสิไปเฮ็ดงาน
Plockar du blommor?
อ๋อ Plocka göra te, jättegott med det. ว่าสิพาย่างออกไปอันป่าทางพูนอยู่มันคือสีครึมๆก็เลยสิบ่ไปดอกจ้ะ ก็เลยสิเก็บเอาแตเลาะบ้านนี่แหละ เก็บแล้วก็สิเอาไป ตาก อ้อมบ้านมัน ดอกสิงโตเสียงหมามันเห่า เสียง <laughs> มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเก็บดอกสิงโตกับยายเตี๋ยว ไปตากแดดเฮ็ดอันเที่ยอยู่ป่า หญ้าทางพุ่นก็หลายอยู่ดอกจ้าแต่ก็บ่ได้ไป มาเก็บเอาอยู่ข้างบ้านนี่แหละ บ่มีคนฉี่คนเหี่ยวใส่ดอกอยู่นี่ <laughs> เก็บข้างบ้านออก ดอกใหญ่ๆนี่จ้ะ เอาไปตากไปล้างดีๆแล้วก็ตากแดด เฮ็ดชาเนาะจ้ะเนาะ ไว้กินหน้าหนาว มันเป็นยาเด้นี่จ้ะ เป็นยาชนิดหนึ่งเด้นี่ เดี๋ยวสิอัน ลงให้เบิ่งแหน่ดอกมันเป็นอันแก้อีหยังใดที่ว่าเป็นเหน็บชาแม่จ้ะ เป็นเหน็บชาเป็นนี่ กินได้ จ้ะ ดอกใหญ่ๆ <laughs> ก็มีว่านี่ดอกเก็บนำสนามหญ้าบ้านเจ้าของนี่แหละ อัน ยายเตี๋ยวเอา เอาไอ้นี่แม่จ้ะต้นกระเทียมป่า อยู่ข้างบ้านเด้อจ้ะเด้อนี่ต้นกระเทียมป่านี่ นี่สิได้มาเอาหญ้าออกให้อยู่นี่ นี่ต้นกระเทียมป่า เอามาตั้งแต่ป่าตั้งแต่ปีที่แล้วแม่จ้ะนี่ อันนี้ก็คือต้นบักกูด ต้นบักกูดกำลังสิแตกเด้อจ้ะเด้อพามาเบิ่งต้นบักกูด ที่ปลูกไว้นี่ ปลูกไว้ข้างบ้านนี่ต้นนี้ยาวแล้วนี่ บักกูดกำลังแตกเออนี่ ปีนี้ก็จะบ่กล้าเก็บกินดอกเอาไว้ให้มันแพร่แม่จ้ะ บักกูด เดี๋ยวสิมาเอาหญ้าออกก่อนอันให้มันแดดๆจักหน่อยสิมาเอาหญ้าออก ไปจ้ะปั๊บเก็บอยู่รอหนทาง หนทางทางคนก็หลายหลายเด้อ ผมบ่ได้ไปเก็บน้ำ ไว้วันเสาร์อาทิตย์ก่อนจะสิออกไปเก็บ น้ำสนามหญ้า นี่ แต่หลายเติบอยู่เด้อนี่มือละนิดละหน่อย ซ่ามันออกนี่ เก็บมือละนิดละหน่อย ตากแดดไว้ <laughs> ไปทางใดแล้วพ่อใหญ่ เพิ่นสิไปเฮ็ดงาน แต่ดอกน้อยๆมันจะได้หลายเติบอยู่นี่ ว่างานต้นไอ้บล็อกเกอรี่ยายเตี๋ยวปลูกกำลังสิขึ้น บล็อกเกอรี่ หาเก็บน้ำรอบบ้านนี่แหละ ก็ดอกใหญ่อยู่เด้อล่ะ ได้หลายอยู่จ้ะ นี่คือผักซี่ล้อมเด้อจ้ะเด้อ ผักซี่ล้อมเต็มอยู่ ยายเตี๋ยวกินบ่หวาดบ่ไหวดอกนี้ ผักซี่ล้อม จะไปเฮ็ดหยังกิน โอ้สนามหญ้าแม่จ้ะ อยู่สนามหญ้าก็ขึ้นหลายหลาย พุ้นนะ สนามหญ้าพุ้น ขึ้นเต็มอยู่ เดินมาเก็บผักไปคั้นส้มอยู่จ้ะนี่ ผักชี ผักชีอันจีนนะจ๊ะ นี่ รออันบ้านฮ้อน พ่อใหญ่ซื้อบ้านฮ้อนให้ ยังบ่ทันมาเบิ่ง อันนี้ผักสลัดนี่บ่ได้หว่านเด้อจ้ะเด้อ อันในเก่ามันขึ้น ในเก่ามันอันนี้ ในเก่ามันอันนี้ก็ขึ้นมาเด้อเบิ่ง อันผักยายเตียวตาย อัน เอิ้นว่าอีหยังวะ เอา พ่อใหญ่ยังบ่ทันได้ไปตอนนี้ ว่าแต่พ่อใหญ่ไปแล้วยังบ่ทันได้ไปอยู่ เบิ่งเอาอันนี้มาปลูกให้เบิ่ง เก็บคลิปอัน จบคลิปอันเก็บดอกสิงโตไว้แค่นี้แหละเนาะจ้ะเนาะ จ้า หวัดดีจ้า เบิ่งเสพาเบิ่งมัน ดอกสิงโต บรรยากาศดี